โอ้ยันแล้วเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แล่นนะแล่นมาเชิงนี้นะ ก็จะแก๊กแก๊กแก๊กมาพี่ หา
ไหนอันนี้นะลงซื้อ เอ๊ะจะถึงไหมเฮ้ย หาทางอ้อมเห็น คนมันจะเหลือบ่
กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง พบกันอีก ในตอนเช้ามื้อนี้ อากาศเย็นขนาดเมื่อคืนนี้นะ เป็นอะไรมาแล้ว
โอ้หนาว
หนาว <laughs> คันเพิ่น
นอนสั่นเลยเมื่อคืนนี้
เพิ่นได้นอนเต็นท์นะฮะแต่ว่าเพิ่นมีได้เอาผ้ามาบ่
บ่ได้เอาผ้ามาคิดว่ามันสิ
โอ
บ่เย็นปานใด
้ อากาศยามนี้ถือว่าหนาวได้พี่น้องเอ้ย
อ้าย
อุณหภูมินี่บ่ต่ำกว่าสิบห้าองศา ทางยับมาอีกมันคือไฟแห้งกว่ามันพับลง
ขาดแล้ว <laughs>
อ่ากินกาแฟจังเล็กจังน้อยเดี๋ยวจังไปลัดไก่ลงคอนพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ได้ตีห้า ประมาณสิบปลายนาทีนะ ยังสองคนยังมาลุกนะยังเคยไปไทยเพิ่นกับ ไทเกอร์ยังมาลุกนะ พากบหูถึง
โอ้ยขึ้นไปดานช่วงอันมันหาวๆน้ำม่วนก็ยัง
ตอนนี้ก็พากันตื่นแล้วนะพี่น้องเอ้ย ผิงไฟทาสามแจง
กับตะบอนก็ต่อตัวนะ มันคันอยู่คนละภาคมันซ้ำคนละภาคห้วย มันบ่มีทางออกไปเด้มันเป็นด่าน
ฟ้าแจ้งเหนือแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะลงไปเจอไก่ตัวนี้นะ อยู่จุดนี้แหละ เริ่มกันนะพี่น้อง สองหาเวียนโตมันพี่น้อง โอ้ยันแล้วเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แล่นนะแล่นมาเชิงนี้นะ ก็จะแก๊กแก๊กแก๊กมาพี่ หาไม่เห็นนี่แล้ว จองตัวเลย มือนี่กะตัวหนึ่งอีแหละวาดนี่ตัวหนึ่ง โอ้ไอ้ปานนันเด้
ตกบึบลงหันไปได้เฉยอยู่
ถือคักนะมึง อย่าถือหวาน มันมาแล้วนี่พี่น้องเอ้ยมันมันมาทางมันโง่มานี่ ไก่นะ เดี๋ยวจะเสาะหาเบื้องแถวนี้คนมันใหญ่ๆมานี่นะ
ยากก็
สรุปแล้ว บ่เห็นพี่น้องหาบ่เห็น เดี๋ยวจะลงไปต่อมึง ลัดต่อมึงไก่ตัวนี้
ยังมีสองสองกลุ่ม
เออข้างนี้เพราะว่าไก่ผู้ตัวนี้ก็บินลงไปพุ่น เดี๋ยวไปต่อลองเบิ่ง ลองเอาไก่ต่อต่อเบิ่งพี่น้อง มันสิมาหรือบ่นะถ้าลุ้นนำกัน บ่มานะ มันบ่มานะแต่ว่าลองต่อเสียงไก่แม่เบิ่ง ต่อเสียงไก่แม่คำตอบเลยพี่น้องเอ้ย มันเอามาแล้วแต่ว่ามันทันเอาคุมไก่ต่อได้ ถ้าเบิ่งมันสิเอามาบ่ เดี๋ยวจะต่อต้องเอาไก่ต่อปลาไว้กี่ดิน ไก่ตัวนี้ก็ขันตอบเลย ตัวนี้อีก ไก่สองตัวเลยขันตอบมัน เลย เอาเริ่มยับมายับมาเลยพี่น้องเลย ไก่แม่มาก่อนนะ ไก่แม่ก่อยก่อยมา มาก่อนนะ มันเอามาแต่เอาไม่คุ้มนะพี่น้อง มันเอามาเอาแน่มันซึ้งนะ เดี๋ยวจะต่อสิ่งกันแม่ เดี๋ยวจับไก่ต่อไว้ก่อน มันมีเอามามันเอามาแต่ในนี้ เดี๋ยวจะยับมาไปอีกยับไปหามัน ไปแล้วพี่น้องบินไปแล้ว เขาคิดว่ามัน ศีรษะหากินนะแต่ว่ามันยืนอยู่ด้วยดี เฮาเฮามาพอดีมันยางแชทแชทแชทพอดีมันเห็นบินไปแล้ว ถือว่าพอ บ่ได้อีกมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวเลาะมือนะสวายเลย สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวเดินทางไปนำกันมื้อนี้สิไปป่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปต่ออยู่พุ่นละ เดี๋ยวสิเดินทางขึ้นไป ภูพุ่นละมื้อนี้ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็สิต่อยาวไปเลยพี่น้องเอ้ย เดินทางขึ้นป่านะหลายคนมื้อนี้ ถือว่าใกล้เขตนี่กะคือเห็นแล้วแหละพี่น้องเอ้ย แบบต่อมากะเฮากะเฮาบ่คุ้งแบบมันระแวงหรือว่ามันยังยานอยู่ ตอบอยู่เฮาไปเลย เคยผู้ไทยเพิ่นลงไปชนนะลงไปตั้งปุ๊ เมื่อกี้นี้นะบอกว่าเพิ่นลงไปเชื่อไก่ตัว ตัวนั้นก็หันนะแต่ว่าบ่เข้ามา เดี๋ยวเลาะมือเลยนะ แต่ทีมงานเฮาชนนึงก็ยังหาหูเย็นอยู่ เชื่อเบ็ดเย็น มาฮอดทีมงานนะไปได้ได้จักตัวแล้วเช้านี้
ได้สองสามโต้ได้เอียดก็ได้
น่
ได้เพิ่มฮักก็แย่มาได้นี่
หากันแย่วังใดนี่
ยังบ่ทันไปยาม
เออยังบ่ทันไปยามแทนก็ได้
เออเป็นอะไรไก่
ว้า
เจ็บเอ้ย
เออเรียบร้อยบ่ทันมัน ไปผูกกัน เห็นตัวหนึ่ง
เออ
ก็นั่งเฝ้า จะไปขึ้นยามใด
เออ
ส่องหาโต้ก็บ่เห็น โอ้ยว่าคือสิไปได้แล้วว่ะ ยกคอขึ้นปึ้นโหลดบินขึ้นโอ้ยว่ะ
อืม ต้องชำนาญได้นะเจ้าไปป่านะ
กลับ กลับกลับมาใจนี่ก็ มีอีกตัวหนึ่งคันนี่ก็ยังคันอยู่
ใกล้ตัวเขาเอาแล้วแหละมันนอนตอนนี้ใกล้ตัวนี้
เออ เข้าไปแล้วแรกก็ บ่เห็น ต่อก่อยกับบ่เข้า
ไก่มัน
เงียบ
เขาต่อดุนี่ยาว
เออ ก็เลยว่าเศร้าว่ะลงมาแย่เอียนถ่า
อืม คือผู้ไทยเพิ่นยังลงไปพุ่นอยู่
เออ
อ่ะ แย่ได้จักหลังละ
เด็ดลายหลังอยู่
เดี๋ยวจะนะไปหาเลาะยามเนาะ
เดี๋ยวรอยามกลับไปอีก นี่คือว่ารอรอใส่ท่านนี่แหละ
เออ
ได้เพิ่ม
ก็ถือว่าตอนเช้านี่ยังบ่ถือจักตูเลย เดี๋ยวเราสิ เก็บเครื่องเก็บของนะมือก่อนทีมงานนะเพราะว่า เราสิได้เก็บเครื่องเก็บของเดินทางขึ้นป่านะสบายแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวติดตามนำกันยาวๆเลยมื้อนี้ มาเอาเทินแล้วกันนี่แหละเกมเครื่องเกมคองเดินทางต่อนะ เครื่องกะ เพียบเลย ลูกชายไปนำมานี่
สบายดี
นี่เครื่อง ของพ่อบ้านเพิ่นได้ ไปมือครอบครัวเพิ่นก็ได้ เต็มรถ เอารถไถมานี่ อ่ะถือว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวทา นั่นก่อนทาภรรยาก่อนแล้วก็อิมิ นี่นะเครื่องกะโอ้หลายเลย เต็มรถ
ไอ้ฮอดฮอดป้าแล้วก็มีสัญญาณได้
บ่ฮอดป้าแล้วก็มีสัญญาณบ่
ไม่มีนะแนวมา
นะบ่นะ ดึกได้บ้างไหม ไหนอันนี้นะ เนี่ย
ตอนนี้ก็หากเดินทางมาฮอดบ้านกระเสนนะเด้อพี่น้องเห็นหลังคาเฮือนแล้วแหละ เดินทางมานี่ก็เกือบสองชั่วโมงแล้วเด้ พัก คลายเบาก่อน ได้ไหมอันนี้มีลงวะ
บ่ เดี๋ยวดีจะออก
คักอยู่บ่ ทางมานี่
พักกันเลย เดี๋ยวจะตัดจะจะปีนเลยนี่
แกะซื้อเครื่องซื้อของเครื่องนี้สักหน่อยอย่างไปต่อนะ
ไก่ก็โอ้ยมันว่าตับก็แตก
<laughs> มันทรหดแล้วไก่ตัวนี้นะ ไป เอาเอ็มร้อยมาคนหนึ่งดิ
เอาแม่นั้นนะกินนะ
นี่พาได้ไหมยาได้พลัง
เออนะตะเวน
ไอ้แล้วก็ยานให้ดึงนะเลยอัน
โอ้ ยไปเลยไปเอาแน่นะ
หลุด
โอ้เราไปดึงอ่ะ
โยกเดี๋ยวมันหมดเชอะเฮ้ย
มันมีอันใดเป็นน้ำมะพร้าวบ่
เดินทางต่อไปนี้พี่น้อง ยังอีกไก่นะ อ่ะก็ถือว่าหากวิทย์ซี่นะ เอารถไถมาเยอะช้าได้สักหน่อยพี่น้อง ในการเดินทางนะ ถ้ารถจักรเนี่ยฮอดตะเหิงแล้ว แต่ก็ใครได้กว่าย่ามฝนอยู่ถ้าย่ามฝนเนี่ยโอ้ยพอแห้ง มาในหลายชั่วโมงนะเพื่อจะฮอดนะ ยามแล้งเนี่ยก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณสามชั่วโมง ไปปลายๆกันน่าจะฮอดนะ ฮอดด่านแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ยังอีกประมาณสองกิโลนะ จุดพักของเรานะ มาฮอดนี่กะเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งกงมาให้กกนี้นะเพราะว่าหมูมันมักกินมาให้กกนี่ เออผู้หญิงเขาพักผ่อนจังหน่อยจังไปต่อนะ ท่านฮอดบ่อนพัก เดี๋ยวเราจะลงเบิ่งกงมาให้กกนี่ ย่างลงมานี่ก็เจอหมูไก่ป้ารถพี่น้องเอ้ย กำลังอยู่โต้ ย่างลงมานี่เลย ชอบชีชีเลยไก่บักลายโตนึง ยิงเลย ถือถือเลย โอ้ย มันเห็นมีคักด้วยนะ มันย่างลงมาเจอย่านไปได้ยิงก็เลยยิง โอ้ยบ่ถือ นี่จะยืนอยู่นี่ มันบังไหมนะมันบังคักโพด โอ้ยไปถือเลย มีเห็นหนจากเส้นนะ โอ้เสียดายเลย ยิงไก่ผู้นี่ มันยืนอยู่นี่เอายิงหลองมาแต่พุทธเลยมันหกเด้ โอ้ยมาขึ้นมากับ ยิงพลาดโลก เนี่ยได้กินนะเนี่ยนี่ ป้าแต่มันจะมาย่างลงมาเชี่ยวๆไกล เขากำลังยึดต่อนะ พอดีมันย่างลงมาก่อน โอ้เสียดายเด้ เราลงมาเบิ่งกองให้แต่ว่ามาให้มีเป็นนะ ยิงลอดลงไปนี่บ่ถือจังเม็ดเลย มื้อนี้บ่แดดไปเลยแดดสิบ่แห้งไปเลย แต่จุดนี้จะสูงเลย มันเป็นผาคาดเลยนี่มันผาขี้หินมันหักลงไปเลย เห็นแล้วว่า
คนมันจะเหลือบ่
เดือนนี้ได้มีประวัตินะ เอามาฮอดที่พักแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจะพักอยู่โซนนี้นะอยู่นี่จะเป็นต้นไม้แล้วก็น้ำใสกับหลุมนี้ หลายอยู่บืดน้ำ นี่ทีมงานเข้ามา
สบายดีทุกคน
นี่เบาโนดพระละออนกับมามาเนี่ย
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
วันหนวดพะเลาะเมื่อเก่า
ไปอะไร ไกล
ไกลกว่าเก่าเนาะมาสุดนี้
<laughs> พาพามาจุดสูงสูงสุดเลยของด่านนะ
ไกลกว่าเก่าหลาย ของด่านเนาะ
อืมแม่น
คือสัญญาณจะเน็ตได้ตอน
สัญญาณบอกเช็คเบิ้ง ลงคลิปเจอจุดนั้น
จุดนั้น
บอนค่อยเห็นนี่เป็นเป็นฮะ
โอ้
มาครอบครัวใหญ่พี่น้องเลย ถือว่าหลายคนมาเนี่ย
ที่ได้ปิ้งไก่นั่นนะเอามาไหม
อ้าวมาฮอดแล้วก็พากันดิ้นนะรถ
อันนี้มันไม่มี
พาอิมิมาเที่ยวไปได้ไหมมิไก่วะ
ไก่
ไก่
ย่างกะโอ้ขี่รถกะกระโซกกะขี่โซบกระโซกกระซน
โอ้ อย่าง รถกันมัน มันรถกระบะข้อย่างหมดเลย
สังสลิกพร้อมคันคนกินข้าวมีพอดีหากแตก
<laughs> เออ
ซ้ำอยากจอยมารถเด้อมาขี่รถนี่
ก็ ถือว่าธรรมชาติคักๆแหละนี่นะขี่กับขี่รถไถตาเดชขี่ฝุ่นพร้อม ธรรมชาติคักๆ น้ำใสเฮากะตัวนี้นะ เดี๋ยว ใสงามขนาดน้ำนะ น้ำบ่อไหลตลอดเลย พืชของน้ำใส ตำเจียวกันมันก็พอเละย้อนอยู่บ่เนี่ยนี่เชื่อ ตำตำขี้ห้าวไม่ขี้ดิบมันมีติ
แม้แต่หมูมันชมคิดดิบ
เอ้าก็แนวสถานการณ์มัน มีมีเพื่อครบก็ต้องเป็นแล้วเอา พอแห้งแล้วไปตำมันมีเละแล้ว พาอีเมะมา กินข้าวแซ่บ มาป่า เพราะว่ามาก็ก็จะฮอดผีกับสลักลงเลย
แม่นบ่ กินข้าวแซ่บบ่
อืม แซ่บแล้วมาเปีย
มันสลักลงเลยเนาะ
<laughs> ฮอดผีพอดีเกือบสี่ชั่วโมง
เออสี่ชั่วโมง
อืมสี่ชั่วโมงพอดี
จะเก้าโมงไป
โหค่ะพอได้จะซื้อมัน
ทางนั้นก็ของกินง่ายก็สิมีแต่ตำมะฮุกนั่นแหละงานเบาบอนก็มาฮอดบัดเบานิ้วเบาบอน กับทีมงานเพิ่นอีกผู้หนึง มาเที่ยวป่า
สบายดีสบายดีพ่อบ้าน
อ่าสบายดีสบายดีบ่ได้เก็บบ่
สบายดีสบายดี
นั่นนะ มีเห็นผา แล้วขาหีขานี้มานี่นะขาด่าน ทำทบมัน
คือมาอยู่นี่นี่โลด
ขาทำทบมันมันนี่ อ่ะอ่ะพากันกินข้าวง่ายพี่น้องกินข้าวแล้วก็จะได้ จังว่ากันไม่อีก มามาพี่น้องมา เข้าเทงได้นี่
อีนางกินข้าวแล้วก็
สามโมงแล้วนี่นะ
ไปเมื่อไหร่บ่รู้ไหม
อ่ะกินข้าวแกอิ่มแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงรถทีมงานขึ้นมาแล้วน่าจะเป็นรถใกล้นะ ครับมีมาที่จะได้ลงไปนั่มนะเพราะว่าอุปกรณ์เครื่องคู่มันอยู่น้ำเพลินหมด เกือบมีท่านเนาะ <laughs> เกือบได้อัน
เกือบบ่ทัน
ได้จำแต่เจวนี่เลยก็ยั่งสิยั่งดอกเจวนี่สิบ่หมดดอก
เกือบบ่ทันอาหาร
<laughs> ถือว่าบุญปะยังมีนะนี่นะ
ที่ท่าน
โอ้ไก่ป่าจำไก่ป่าแล้วมันนี่นะถึงหันถึงจวาก
แต่ต่อร้านขนาด แต่ต่อร้านเนี่ยคนวันในนี้นะ ถ้าไม่ว่าตัวไหนประมาณน่ะบ่ต้องห่วงเรื่องอาหารน่ะ
เออในนั้นว่า เอามาจากโต
ที่ห้าโต
ห้าตัว
ห้าโต
คนสามคนเอาไก่มาห้าตัว เอาซ้ำชีกินพี่น้องเอ้ย
ทำที่กิน
เจ้าของก็ต่อต่อภาพต่อเลยไปเลย
เออ แต่ว่าเฮาใน พลาด พลาดแต่แต่เสามานี่รอบเทงก็ขึ้นมานี่ก็ ยิ่งก็พลาดอีกนะ โอ้ อันตรายขนาดจังวะ
เอามาใบใหญ่ๆมาเลย
เอา ได้ยังคืนมาก่อนนะใครเบิ่งดูบัดนี้
ได้ผ่านเพิ่นว่า
เออได้ผ่านก็ได้แต่อันนี้แหละนะนี่
มันบ่แห้ง
อันนี้
มันบ่แห้งเด้
ใช่
พูดโมนึงติบเข้านี่แหละ
อันนี้บ่
อืม
นี่เพิ่นใส่กระแจไว้
เออตัวนี้ ได้
อู้จักแหละ
ผ่านอันนี้ได้แต่บอลเอ้าว่าบ่เสือบ่ได้เลย เฮ้ย มาหมดตัวอีกแล้ว
มีรุ่นเปิดกระแจ
ผ่านเพียงว่าใส่เอาเจาะเดียวนี่
เอ้าพันหน่อยเนาะ
นั่นนะ
มาเบิ่งดูผ่านเว้ย
เชื่อว่า เอ้านั่งมันนั่งผ่าน
เอากู
โอ้ย นี่แหละกาก
หนัง
คาราบาว
นะ
เข้ม
เบาไก่นะถ้าเพิ่นมาผู้เดียวหาแมนถูกต้องแล้วนี่ฮะ
เออ เออถือแล้วถือแล้ว อืมถือแล้ว
ถ้าบ่มีนายพรานมาเลย
อืมไม่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ยพักผ่อนจังไหนจังไหนก่อน ไก่นี่ก็น่าจะเป็นมื้อเช้านะ โอ้ ไก่บอนิวเพิ่นห้าโตเพิ่นเอามามาเลยโอ้ เล่นกันอยู่โอ้ตัวนั้นก็โอ้
ค่อยเจ้า
ถือว่าทีมงานเฮาหลายคนมานี่สิบปลายคนพี่น้องเอ้ย
อันที่นอนบงนอนเธอถ่ายเละมันมีพี่เดิน
คลิปนี้ก็
มาหันนะ
สิได้ปิดไว้ซ้ำนี้ก็แต่คลิปนี้ก็แต่เสาพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ยถ่าย ก็แต่อยู่กับทีมงานเคยผู้ไทยผู้ถ่ายพากันอันนั้นแล้วก็เลย คลิปมันสั้นแล้วก็เลยต่อขึ้นมาพี่เลยนะ ก็เลย หลังจากนี้เราก็สิได้ปิดไว้ซ้ำนี้แหละคลิปนี้ก็ถือว่ายาวสมควรนะ พอเอาถ่ายเดินทางขึ้นมานี่ก็ก็กินข้าวนะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยขอมาขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน